RE 100 Thailand Club ลุยขับเคลื่อนพลังงานสะอาดภายในปี 2050 กลุ่ม RE 100 Thailand Club ร่วมกันขับเคลื่อนพลังงานชาติไปสู่เป้าหมาย Carbon Neutrality ลั่นจะลดก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เมืองไทยอากาศบริสุทธิ์ภายในปี 2050 กลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้ก่อตั้ง RE 100 Thailand Club มูลนิธิพลังงานสะอาดเพื่อประชาชน โดยมีสมาชิกจาก 19 องค์กรร่วมก่อตั้งได้แก่ สอวช วิทยาลัยพลังงานทดแทนและสมาร์ทกริดเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วิทยาลัยพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บริษัทซูเปอร์แอนด์เนเชอรี่คอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทปตท.จำกัด บริษัทพลังงานบริสุทธิ์ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด กลุ่มบริษัทเซ็นทรัล กลุ่มบริษัทเซ็นทรัลรีเทลคอร์ปอเรชั่น บริษัทเซ็นทรัลพัฒนา บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่า บริษัทเดนโซประเทศไทย บริษัทอัลฟาคอมสถาปนิก บริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรีแบงก์ออฟไชน่า และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้มีการจัดงานประชุมและสัมมนา RE 100 Thailand Club ร่วมกันขับเคลื่อนพลังงานชาติไปสู่เป้าหมาย Carbon Neutrality ณ ห้องสุรศักดิ์ 1 ชั้น 11 โรงแรมอีสตัน แกรนด์สาทร โดยได้รับเกียรติจากคุณสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานกล่าวเปิดงานสัมมนาและสถาปนาพิเศษ เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ โดยคุณสุพัฒน์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวว่า สภาอุตสาหกรรมตระหนักถึงความรู้สึกและความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปี 2564 และที่ผ่านมาได้มีการดำเนินการหลายอย่างเพื่อรองรับสถานการณ์ดังกล่าว และส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม และสมาชิกของสอท.ให้ช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเป็นรูปธรรมอาทิ การแต่งตั้งคณะทำงานส่งเสริมและสนับสนุนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคอุตสาหกรรม รวมถึงการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศ โดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ กับสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ตลอดจนการจัดตั้งคณะทำงานย่อย การจัดทำข้อมูลการใช้พลังงาน เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคอุตสาหกรรม หรือว่า Big Data Climate Change และการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขายคาร์บอนเครดิตของประเทศไทย หรือว่า Thailand Carbon Credit Exchange Platform ร่วมกับองค์การบริหารจัดการเรือนก๊าซกระจกองค์กรมหาชนจำกัดเป็นต้น ด้านคุณวีระเดช เตชะไพบูลย์ รองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน สอท.และประธาน RE 100 Thailand Club กล่าวว่า RE 100 Thailand Club ได้กำหนดวิสัยทัศน์ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนสำคัญของภาคอุปสงค์และอุปทานของพลังงานหมุนเวียน และคาร์บอนเครดิต ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียน 100% ในระดับองค์กร อีกทั้งมีการส่งเสริมให้พลังงานหมุนเวียนหรือ RE และมีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเครื่องมือหลักในการที่จะทำให้เกิดดำเนินการของทางภาครัฐ ในด้านของที่จะมุ่งไปสู่การแก้ปัญหาสภาวะโลกร้อน และรักษาระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ซึ่งมีพันธกิจก็คือ เพื่อบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางของทางคาร์บอนของประเทศไทย และการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีคศ 2050 อย่างรูปธรรม และเป็นแบบสมัครใจในระดับองค์กร โดยมีเป้าหมายในการใช้พลังงานหมุนเวียน และความเป็นกลางทางคาร์บอนดังนี้ เป้าหมาย RE 100 ในระดับองค์กรภาคสมัครใจ ใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างน้อย 25% ภายในปีคศ 2025 เป้าหมายของความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในระดับองค์กร หรือว่า Carbon Neutrality ภาคสมัครใจอย่างน้อย 25% ภายในปีคศ 2030 และในปีคศ 2050 เป้าหมายความเป็นกลางของคาร์บอน หรือการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในระดับองค์กร หรือ Carbon Neutrality ภาคสมัครใจได้ถึง 100% ซึ่งการกำหนดเป้าหมายดังกล่าวของ RE 100 Thailand Club ได้สอดคล้องกับนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือว่า Carbon Neutrality และการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ หรือว่า Net Zero Emission ของประเทศไทย ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้แถลงไว้ในการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 26 ณ เมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ ซึ่งในปัจจุบัน RE 100 Thailand Club มีสมาชิกประมาณ 500 บริษัท รวมบริษัทในเครือของสมาชิก ซึ่งบริษัทสมาชิกร่วมก่อตั้งเช่น บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ตั้งเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในปีคศ 2035 บริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด ได้กำหนดเป้าหมายในการใช้พลังงานหมุนเวียนในสัดส่วน 100% ภายในปีคศ 2025 และกำหนดความหมายของความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในปีคศ 2035 ส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิต มีนโยบายมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปีคศ 2050 นอกจากนี้ทางคุณสุวิทย์ ธรนินทานิตประธานกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน สอท.และที่ปรึกษา RE 100 Thailand Club ยังได้กล่าวถึงความเป็นมาของสถาบันบริหารการจัดการซื้อขายคาร์บอนเครดิต รวมถึงคุณทวีจงควินิตเลขาธิการ RE 100 Thailand Club ก็ยังได้กล่าวถึงจุดมุ่งหมายของกลุ่ม RE 100 และ Carbon Neutrality อีกด้วยครับ